แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับวันนี้ภาพพื้นหลังของเราเห็นแบบนี้แล้วเราไม่ได้อยู่กันในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับไม่ได้อยู่ใน Police ที วี ด้วยเราออกมาข้างนอกครับมาที่สน.ชนะสงครามให้คุณผู้ชมนึกภาพดีๆชนะสงครามครับติ๊กตอกติ๊กตอกมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเลยของประเทศไทยที่เวลาใครไปเที่ยวแล้วก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติครับโดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้านก็ดีรวมไปถึงคนไทยก็ดีมาเที่ยวมากที่สุดนะผมเรียกได้ว่าน่าจะติดอันดับต้นๆของกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวแหละนั่นก็คือถนนข้าวสารนั่นเองครับนี่คือเขตหน้าที่การรับผิดชอบของสน.ชนะสงครามและแน่นอนว่าอีกหนึ่งหน้าด่านและก็หน้างานของตำรวจในงานแรกสมมติคุณผู้ชมนึกภาพเปิดประตูสน.ชนะสงครามเข้ามาปืนก็จะมีพนักงานสอบสวนนั่งอยู่นะฮะเป็นที่แรกเลยครับก็จะถามคุณว่าติดต่อเรื่องอะไรครับมีคดีที่จะร้องเรียนเรื่องอะไรครับบางคนบอกโอ้โหเนี่ยเมื่อวานโดนหลอกมาเมื่อวานโดนปล้นมาทุกสิ่งอย่างคุณจะต้องมาเจอกับพนักงานสอบสวนก่อนซึ่งแน่นอนครับวันนี้เราอยู่กับสารวัตรสอบสวนครับหรือว่าหมวดบาสนั่นเองนะฮะร้อยตำรวจโทจักราวุธจุฑาธิปไตยครับซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นหน้าเขาดีนะฮะเพราะว่าเราเคยสัมภาษณ์เขาในรายการตำรวจอินดี้ไปแล้วแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังของการทำงานนะครับหน้าที่ของตำรวจด่านแรกนั่นก็คือพนักงานสอบสวนเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับขอเสียงปรบมือให้กับหมวดบา
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกพนักงานสอบสวนบางคนบอกว่าเดินเข้ามาปุ๊บ
ครับ ครับ
เปิดประตูเจอหน้าเราเลยเป็นคนแรก
ใช่ครับ
สิ่งที่เราต้องทำในหนึ่งวันของพนักงานสอบสวนให้ให้หลายคนทราบก่อนว่ารูทีนของพนักงานสอบสวนหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเราทำอะไรบ้างครับหมวดบาสครับ
ครับ อ่าถ้าถ้าพูดถึงพนักงานสอบสวนนะครับถ้าเกิดว่าในแต่ละวันเลยเอาเอาเฉพาะวันที่เข้าเวรก่อนนะครับ
อืม อ่า
วันที่เข้าเวรเนี่ยก็สมมติเราเข้าเวร
ครับ
คดีอาญาใช่ไหมครับแล้วก็คดีจราจรนะครับในแต่ละวันในช่วงที่เข้าเวรเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่รับแจ้งครับ
อืม ครับ อืม
รับแจ้งมีคนที่ walk in เข้ามาเข้ามาในสน
อันนี้คือหน้าที่เวรของเราอ่าฮะ
ใช่ครับในระหว่างเวรเลยครับเข้ามาเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเป็นคดีจราจรใช่ไหมครับ
ครับ อืม
ถ้าเกิดมีรถชนปุ๊บมีการแจ้งมาทางศูนย์วิทยุแจ้งมาที่ร้อยเวร
อ๋อครับ
เราก็คือพนักงานสอบสวนก็คือคนที่ไปดูที่เกิดเหตุที่เราเห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตำรวจจราจรเป็นเราก่อนอ๋อ
ไม่ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าอาจจะมีตำรวจจราจรเนี่ยเข้าไปอำนวยความสะดวก
อื
ทางด้านจราจรเหมือน
ม
ให้การจราจรเนี่ยไม่ติด
ครับ
ไปก่อน
ซึ่งคนก็จะนึกว่าตำรวจจราจรไปอย่างเดียวไม่ใช่แต่เราไปด้วย
ครับ ไม่ใช่ครับแต่คนที่ไปที่เกิดเหตุคือพนักงานสอบสวนก็คือร้อยเวรคนที่ไปยืนที่เราอาจจะเห็นว่าเอ้ยถือสมุด
อื ม เออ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 ไปจด
แล้ว อ่ายืนจดจดยืน
อ่า
ถ่ายรูปนั่นแหละครับคนนั้นคือพนักงานสอบสวน
ครับ อ
ใช่ครับคือเราต้องไปเก็บเพราะ
ื ม
ว่าถ้าเกิดกรณีที่เป็นคดีจราจรเนี่ยจะต้องมีผู้เสียหายทั้งสองฝ่ายอาจจะฝ่ายเดียวหรือสองฝ่าย
ครับ อืม อือฮึ
แล้วก็ถ้ามากกว่านั้นอาจจะมีผู้บาดเจ็บ
อื
ถ้ามีผู้บาดเจ็บเนี่ย
ม
ก็ดูว่าบาดเจ็บธรรมดาบาดเจ็บสาหัสอาจจะเป็นคดีอาญาอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าบาดเจ็บสาหัสคือรักษาตัวเกินกว่ายี่สิบวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเอ่อคดีอาญาอย่างเงี้ยต้องมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ อืม อืม อันนี้คือหน้าที่ที่สมมติว่ามีคนแจ้งเรื่องของการจราจรเข้ามา
ใช่ ใช่ครับ
เออ แล้วทีนี้ยังไงต่อฮะ
แต่
หลังจากนั้นเวลาหนึ่งรูทีนของเรานั่งเข้าเวร
อ่า ใช่ครับ
พอมีเรื่องราวต่างๆเข้ามามากมาย ร้องเป็นเพลงได้ไหมฮะ มีเรื่องราวมากมาย <laughs> ที่ไม่มีใครได้ฟัง แต่พนักงานสอบสวนรับฟังตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับคือ
อืม
รับฟังทุกเรื่อง
ครับ
เรื่องที่ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ฟังก็ต้องฟัง
<laughs> ผมเมียตีกันอย่างเงี้ยเออ
ถูกใช่ครับ เรื่องที่อาจจะปวดใจสุดๆก็คือเรื่องในครอบครัว อ่าเรื่องในครอบครัวมันจะ
อืม ครับ
ดราม่าสุดๆใช่ครับเราก็ต้องรับฟังคือเราก็ก็มีหน้าที่รับฟังอะครับ
อืม อุ้ยอย่างนี้อยากรู้เลยอะสมมติว่ามีครอบครัวตีกันเอาเป็นแฟนตีกันอย่างเงี้ยสามีภรรยาแล้วเราในฐานะที่เป็นพนักงานสอบสวนเราจะไกล่เกลี่ยเขายังไงอะครับวันนี้เราอยู่ในห้องไกล่เกลี่ยพอดีเลย
ครับ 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 อืม บางทีเราคิดไปว่าไอ้ตัวเราเองก็อาจจะยังเอาไม่รอด <laughs> แต่
<laughs> เออ
ก็ต้องทำให้ได้
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับแต่ก็ต้องทำได้เพราะว่าหน้าที่ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ถ้าเกิดจะให้พูดนี่ต้องนึกถึง เอาหนักๆเลยนะครับ
อ่าฮะ
ตัวเองก็มีปัญหา
ใช่
ตัวเองก็เพิ่งมีปัญหามาเลย
อ๋อหมายถึงตัวเราเองเราก็มีเหมือนกันแต่เราต้องข่มอารมณ์เอาไว้เออ
มาจากบ้านเลย ใช่ครับ ใช่ครับมาจากบ้านเลยเราก็เศร้าขับรถมาแบบเศร้ามาเลยอาจจะมีน้ำตาเล็กน้อย
ครับ อันนี้คือเรื่องจริง
ใช่ครับ
อ๋อนี่
ขับมาเลยระหว่างนั้นเราก็คิดแบบ เอ๊ะต้องไปเข้าเวรแต่ก็ไอเราก็ ลอยมาแล้วครับเหม่อลอยมาแล้วมาถึงสอนอนั่งปุ๊บเข้ามาเคสหนึ่งเหมือนกันอีก
<laughs> อ่า อืม
แล้วเข้ามาแจ้งเรา
แล้วมันเจอกับใจเราด้วย
ใช่ครับแล้วก็
<laughs> แล้วยังไงหน้าที่พนักงานสอบสวนอย่างหมวดบาสเนี่ย
เราต้องคุยเราก็ต้องคุยใช่ไหมครับพยายามไกล่เกลี่ยให้ดีที่สุดใช่ไหมครับส่วนหนึ่งก็คือจริงๆแล้ว
ครับ อืม
ถ้าเรื่องภายในครอบครัวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องดูเลยนะครับ
อืม
อาจจะต้องดูก่อนเลยว่าสองคนนี้เขายังรักกันไหม
อืมอุ้ยจะไปรู้ได้ไงอ่ะแต่เขาแบบลึกๆเขาอาจจะยังรักแต่ว่าเขาแสดงออกเขาไม่ได้รักกันแล้ว
เออ คือจะดูยังไงก็คือถ้าเขาไม่รักกันเนี่ยเขาไม่พากันมาโรงพักหรอก
อ่า
เขาแยกเขาพร้อมที่จะแยกกันไปเลย
อันนี้เขาอยากให้เราแบบมาคุยมาไกล่เกลี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เขาต้องการใครสักคนหนึ่งเพื่อเป็นคนกลางทำให้เรื่องนี้มันจบ
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ